มังกรเพชรร้อยหกร้อยแปดพร้อมมากๆก็น่าจะได้รู้เร็วๆนี้แหละครับว่ามังกรเพชรเจอใคร นะครับจากกัวก็คงจะต้องพักไป สองสาม เดือนนะ ผ่าไส้ติ่งไหนจะต้องรักษาตัว รอให้แผลหายแล้วค่อยซ้อมนะครับ ก็คงจะต้องไปเจอคนอื่นก่อนนะครับมังกรเพชร จริงๆมังกรเพชรก็ ไม่ต้องไปฉีกอะไรเยอะแหลมโพก็ได้นี่ นะถ้าร่างกายปกติแล้วแหลมโพก็ได้นะครับคู่ดียังไงมันก็ต้องเจอกัน นะเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ เหตุสุดวิสัยครับ สถานฟ้าเมืองลาวปลายเดือนเมษาใช่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับให้หายคาใจ นะครับสวัสดีน้องวุฒิพงศ์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับหนึ่งร้อยท่านครับยี่สิบสี่มาเลยนะครับคอมเมนต์ยี่สิบสี่มาละน้องวุฒิพงศ์คุณศักดิ์สิทธิ์ อาอาจารย์โตยวิชัยชาญสวัสดีคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะคุณอุดมสวัสดีครับเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนนะครับวันนี้พลายทองคำห้าสี่มังกรทองสิบเก้าเดชพระจันทร์สามสองแก่นอุบลสิบเก้าเฮ้ยนาต่อหลายตัวเนี่ย ดีแม็กห้าสี่ ปอเช่แหมมีทั้ง ดีแม็ก มีทั้งปอเช่โอ้โหปอเช่สิบเก้า หนึ่งเอราวัณห้าสามเลยแล้วก็เพชรนาทีสิบเก้า อ่านี่คือราคาล่าสุดนะครับอ่าสวัสดีพี่ชายอิสระด้วยนะครับ นิวฮัสศาสตร์สวัสดีครับอ้าวสวัสดีพี่กู้สิบทิศด้วยนะครับ ฝากพี่ใหญ่แชร์ด้วยนะครับฝากพี่ใหญ่ลำนาลายแชร์ด้วยนะ เนตรน้อยสวัสดีครับแหลมโพ อ๋อถือศีลอด อ๋อแหลมโพถือศีลอดใช่ นะครับก็เลยจะต้องไม่รับรายการก่อนดิ ใช่ไหมจากกั้วป่วยกระทันหันมังกรเพชรดวงไม่ดีครับ อดใช้เงินพอจะได้ชิงใช่วันนั้นซวยวันนั้นซวยนะครับ คือเจอกันแหลมโพวันนั้นเนี่ยถือว่าซวย นะครับคือจะได้ ชิงแชมป์อยู่แล้วอะแล้วโอกาสชิงแชมป์ที่มัน ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีบ่อยนะครับแต่อย่างว่าครับคือจังหวะมันซวยพอดี เออซวยพอดี นะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าหาคนที่มันขึ้นมาเจอกับแหลมโพแล้วมันคู่ขี้ในเมืองไทยมันก็ไม่ได้มีเยอะ นะครับอ่าสวัสดีคุณปียนุชโมสิริด้วยนะครับยี่สิบสี่มาละนะครับ อ่าพี่ใหญ่แชร์แล้วอ่ะฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับร้อยกว่าท่านละ แจ้งเรทไปแล้วนะครับลุยเลยไหมล่ะ อ่าใครพร้อมแล้วยี่สิบสี่มาเลยนะครับพร้อมแล้วยี่สิบสี่มาเลย คู่แรกรีแมตช์กันนะครับ พลายทองคำอืมแหมชื่อแบบน่ากลัวเลยอะชื่อเหมือนช้างนะ พลายทองคำ เจ ดี มวยไทย นะครับหรือสิทธิ์ไทยแลนด์ เอ้ยไม่ใช่ เจ ดี มวยไทยเนี่ยนั่นมังกรทองพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเจอกับนิวสยามนิวสยามเนี่ยลูกศิษย์ของพี่ฟิวนะครับ หมวด จงปางสีดาแหม่สีเสื้อก็ ทุกวันนี้ก็เยอะมากบางทีก็หลงบ้างอะไรบ้างนะครับคู่แรกเนี่ยซัดกันมาล่าสุดนะครับพลายทองคำนี่ก็พลิกเกมชนะไว้ นะครับพลอยทองคำนี่ซ้อมอยู่สิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเชียงใหม่สิบหกปีเองจากสุราษฎร์ธานีไปปล่อยสี่หก สี่เจ็ดนะครับมวยตื้อเข่าในแข็งแรงนะครับตื้อแข็งแรงเดินชนเดินปั้มคู่ชกนี่นิวสยามก็หมดในช่วงท้ายๆวันนั้นนะครับนิวสยามอยู่กับพี่พี่ฟิวนะครับพออุรชาสิบหกปีจากบุรีรัมย์ไปปล่อยสี่แปด นะครับเป็นมวยฝีมือทางมวยเนี่ยมันไปก่อนแต่ว่าไปปลายนี่คือก็มียุบมีย่นเหมือนกันพลายทองคำเนี่ย มีชนะนิวสยามตัวนี้ไว้แล้วก็ไปน็อกปานพยัคฆ์อึ่งอุบลยกสองนะครับที่รังสิตส่วนนิวสยาม นิวสยามลูกโนนสุวรรณนิวสยามลูกโคกรักหมวดจงปังสีดานี่ตัวเดียวกันนะครับมวย อีสานนะครับบุรีรัมย์แต่ว่าซ้อมอยู่กับเซฟิลนะครับสวนหลวงรเก้ามีน็อกซุปเปอร์แบงค์บอยสงขลายกสามแล้วก็ล่าสุดก็แพ้พลายพายทองคำตัวนี้ นะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับหลากหลายแต่ว่าลูกตื้อทนทรหดเนี่ยผมดูเป็นรองพายทองคำ พายทองคำนี่แกก็หายใจรดต้นคอตลอดล่าสุดก็พลิกชนะมาแล้วด้วย นะครับตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับถ้าเราดูน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยน้อยกว่าโลสองโลเลยก็มีผลแต่ว่าใจมันสู้มากเลย พายทองคำใจมันสู้มากเลย มันเดินบทเดินเบียดนะครับทางมวยต้นๆอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ คือก็อยากจะเชียร์มวยพี่ฟิวนะแต่ว่าไปปลายผมดูว่าวันนั้น วันนั้นกับวันนี้มันก็คล้ายๆกันแล้วก็ซ้อมไทยแลนด์พี่ไทยแลนด์โอ้ทำมวยดีด้วย นะครับพายทองคำก็ตื้อสะบั้นหันแหลกเลยเหลกขึ้นมาสิบเก้า ห้าสี่ผมว่าไปปลายเนี่ยมันก็ยังต้องดีกว่า นะแต่ว่านิวสยามก็คงจะ ทางมวยอ่ะสามยกไปก่อนนะครับไปปลายอาจจะมีโอกาสเหี่ยวแล้วก็เสร็จไปได้อีกครั้งหนึ่ง ยังเอียงพายทองคำเล็กๆนะ นะครับเอียงเล็กๆเคยชนะมา แล้วก็คู่ที่สองครับ มังกรทองเจดีมวยไทยโอ้คู่นี้ได้เสียเลยต่อสิบเก้าเจอเพลงเอราวัณ นะครับ คู่นี้ร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับมังกรทองต่อให้นะครับ มังกรทองมา มังกรทองมาเท่าไหร่วะเนี่ยร้อย ร้อย ร้อยเจ็ดจุดเก้าป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มังกรทองมาร้อยเจ็ดจุดเก้าลดศูนย์จุดเก้านะครับเพลงเนี่ยมาร้อยแปดจุดหนึ่ง ลดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมังกรทองเนี่ยซ้อมเจดีมวยไทยที่กาฬสินธุ์นะครับไปปล่อยห้าสิบสี่นะมวยเก๋าเกมชกมาเกือบร้อยไฟต์แล้วตัวนี้ นะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยยอดเยี่ยมเลย นะครับแต่ว่าเพลงเอราวัณนี่เก่งมากภาคใต้นี่สุดยอดมวยแอดจากอีสานกับใต้เจอกันเลยนะเพลงเอราวัณนี่ก็เก่ง ซ้อมเอราวัณลูกศิษย์ของบังลีนะครับ มวยปัตตานีครับสิบแปดปีแล้วนะครับแต่ว่าอายุน้อยกว่านะมังกรทองยี่สิบสองครับ ต่อยมวยมา หกเจ็ดสิบ ไฟต์โดยประมาณ นะครับนี่ก็ฝีมือคล่องจัดจ้านเหมือนกัน นะครับคู่นี้ได้เสียมากมังกรทองเนี่ยมังกรทองลูกวิทยามังกรทองผลไม้ประกาศยิมมาตัวเดียวกัน ชนะแก่นเพชรสอโสพิษชนะมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองแล้วก็น็อกเพชรอาชาสิเจแดงยกสาม นะหลังๆก็ฟอร์มดีครับเพลงเอราวัณเนี่ยมีชนะน็อกปลายฟ้าพลบุญยกสี่แล้วก็แพ้โรโบคอปบิวเจซีวันนั้นพลิกพลิกไปพลิกมาหลายตลบเลย นะก็แพ้ไปแล้วก็ล่าสุดก็น็อกโดนน็อกโดนสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมน็อกยกสามที่นครศรีธรรมราชสภูมิพัฒน์วันนั้น นะครับพี่เปิ้ลนครจัดนะครับไป ไปก่อนประมาณ น่าจะสามสี่หนึ่งแล้วนะจำไม่ผิดนะวันนั้นน่ะ แล้วก็ไปโดนเปี้ยงกิ้งเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยกระดูกประสบการณ์เนี่ย มังกรทองจะเหนือกว่านะครับชกแถบภาคอีสานนี่ตะเวนชกโอ้มานานแล้วนะครับผมว่าต้องหลักร้อยไฟนะ ต้องหลักร้อยไฟนะ นะครับลูกแข็งลงแข็งแรงอะไรเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงกว่าส่วนเพลงเนี่ยจะมีฝีมือความเร็วของอาวุธมวยเนี่ยที่เหนือกว่า นะครับลูกหนักเนี่ยอยู่ที่มังกรทองนะครับจังหวะฝีมืออยู่ที่เพลง นะผมดูว่าเพลงมันจัดจ้าน ชั้นเชิงฝีมือสายตรงสายตาอะไรเนี่ย ผมว่าดีกว่านะครับ ผมว่าดีกว่าวันนี้หน้ารองนะ มวยหน้ารองผมดูเพลงเอราวัณนะครับได้ปอนด์หนึ่ง แล้วก็ความเร็วไม่โดนหมัดโดนศอกเนี่ย ผมว่าดีกว่านะครับ ผมว่าดีกว่า ผมว่าดีกว่านะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับเดชพระจันทร์บิว เจซีนะครับเจอกับน้ำพุไกสีภพบ็อกซิ่งนะครับ เดชพระจันทร์ขึ้นมาก็สามสองนะครับ เดชพระจันทร์เนี่ยต่อปอนด์หนึ่งนะครับเดชพระจันทร์มาหนึ่งร้อยสิบน้ำพุมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเดชพระจันทร์ซ้อมอยู่กับพี่ตู่สาวโชคมีชัยสิบเจ็ดปีจากสุราษฎร์ปล่อยๆห้าสองนะมวยฝีมือ มีแข้งเป็นอาวุธหลักเลยนะครับไปปล่อยห้าสองนี่ก็ถือว่าเวทน้ำหนักนี้ก็เต็มเวทส่วนน้ำพุหลังๆดีขึ้นมาลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับซ้อมอยู่กาญจนบุรีไกรศิริภพนะครับซ้อมอยู่กับพวกธีรพล ธีรพงศ์นะครับสิบเก้าปีจากศรีสะเกษไปปล่อยห้าสองเท่ากัน นะครับมวยฝีมือตีนซ้ายเตะตั้งพับคากระดูกดีกว่า นะครับดังมาก่อนนะครับน้ำพุแต่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งฟอร์มไม่ดีแต่ว่าหลังๆกลับมาดีแล้วนะครับเดชพระจันทร์นี่ชนะพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนชนะสายเพชร สามารถพยัคฆ์อรุณยิมแล้วก็แพ้จากกัวหลังๆก็มีแพ้จากกัวตัวเดียวนะ เดชพระจันทร์เนี่ยแพ้จากกัวตัวเดียวนะ ส่วนน้ำพุเนี่ย นะครับซ้ายฝีมือคล่องนะครับซ้ายหรือขวาวะ น้ำพุขวามั้งถ้าจำไม่ผิดมวยฝีมือครับไล่แขนไล่ขาเก่งแต่ตัวเตี้ยไปหน่อยปัญหาของน้ำพุเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นมาจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกตอนต่อยกับเพชรพิชัยมีนาโยธินก็โอ้โห เลยติ่งหูมาหน่อยนึงแต่ว่าน็อกยกสองชนะน็อกยกสองเลยแล้วก็ชนะประสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธชนะเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธ เออเหมาค่ายสิทธิ์จอมยุทธเลย นะครับคู่นี้เนี่ย เดชพระจันทร์ตัวงงตัวเงินรูปร่างสูงยาวนะครับความสดแพ้จากกั้วตัวเดียวอะ แล้วหลังๆไปเจอกับพวกโอ้โหพลอยอภิชาติเจอกับสายเพชรเจอกับจักกั้วชุดพวกนี้นี่มันมัน ชั้นชื่อมันดีกว่าน้ำพุหน่อยมันดีกว่าน้ำพุเห็นนะครับ นะครับผมดูว่ากระดูกชั่วโมงชั่วโมงนี้นะ ทีต่อทีเนี่ยเดชพระจันทร์แข็งกว่า นะครับเจอกับโอ้โหสายเพชรแข็งโป๊ก น้ำพุเนี่ยเออได้ความเร็วได้ลูกเจ้าเล่ห์จุกจิกรู้วิธีชกแต่ว่าลูกหนักเนี่ยผมว่าไม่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 หนัก นะครับ เดชพระจันทร์เนี่ยจะแพ้ส่วนใหญ่นะจะแพ้ต้องแพ้ประเภทแบบ ต้องแพ้แบบ เบอร์ต้นๆเนี่ยในรุ่นนี้ต้องแพ้ต้องแพ้ประมาณประมาณแบบ เอ่อแหลมโพถ้าแพ้นะ ถ้าแพ้แพ้พวก มังกรเพชร จากกั้วอะไรแบบเนี้ย ผมดูว่า น้ำพุไม่ ไม่น่าเอาอยู่นะครับ คือประสบการณ์เนี่ยดีกว่านะครับน้ำพุแต่ว่าเดชพระจันทร์ที่มันขึ้นไปเจอกับจากัวแพ้จากัวตัวเดียวหลังๆนะ นะครับไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ดีกว่านะครับเดชพระจันทร์นะ นะครับชิงกันออกนะครับความเชื่อถงเชื่อถือฝีมือฝีมืออะไรเนี่ยมันเหนือชั้นเลยอะ่ะ แล้วก็แก่นอุบลพอหลักบุญเจอกัปตันทีม สิทธิ์ไทยแลนด์ นะครับคู่นี้ก็ได้เสียเลยแก่นอุบลต่อสิบเก้านะครับคู่นี้ได้เสียมาก แก่นอุบลเนี่ยขอนแก่นนะครับซ้อมพอหลักบุญนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ น่าจะเป็นน้องแท้หรือลูกพี่ลูกน้องกับช้างเมืองเล็กกว่า น้องแท้มั้งนะครับมวยอุบลนะครับฝีมืออันนี้ตีนซ้ายแน่นอนไปปล่อยห้าสิบห้า นะครับต่อยมวยมาผมว่าต้องมีสองร้อยห้าสิบไฟต์ครับแก่นอุบลมาก่อนก็คือกัมปนาทพอหลักบุญ นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง นะครับส่วนกัปตันทีมเนี่ยซ้อมอยู่เห็นว่าไฟนี้เนี่ยมาเก็บตัว พี เค แสนชัยด้วยก่อนนี้ก็ซ้อมกับพี่ไทยแลนด์ ถ้ามาซ้อม พี เค แสนชัยนี่โอ้โหน่ากลัวเลยสกลนครนะครับไปปล่อยห้าสี่ มวยฝีมือรูปร่างดีนะแต่ว่ากระดูกเป็นรองปี๊บหนึ่งกระดูกเป็นรองเยอะมาก นะครับตอนที่แก่นอุบล หรือกัมมนาทพอหลักบุญเนี่ยพอจะมีชื่อแล้วเนี่ย กัปตันทีมนี่ยัง วิ่งเล่นวิ่งไล่จับกันอยู่เลยนะครับกระดูกเป็นรองเยอะแต่ว่าวันนี้ได้ความสดแล้วก็ใหญ่ นะแต่ว่าต้องรู้วิธีชกหน่อยชกชนะแล้วก็ต้องต้องรู้อะว่าชกแค่นี้พอละเหมือนอย่างแวววาวไฟล่าสุดที่เขาต่อยกัน โอ้โหวันนั้นยกสี่นี่กลางยกไปยี่สิบหนึ่งแล้วเดินเยอะไปหน่อยหลงเหลี่ยมนิดเดียวแพ้เลย นะครับแพ้ประสบการณ์นะครับแก่นอุบลเนี่ยนะครับความเจ้าเล่ห์กระดูกก็พอกับแวววาวแต่ผมว่าแวววาวชกยากกว่าในความรู้สึกผมนะ ผมว่าแวววาวชกยากกว่าแวววาวรู้วิธี วิธีทำให้มันผ่านมากกว่า นะครับแก่นอุบลเนี่ยแพ้สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้แพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์แล้วก็แก้มือน็อกเพชรมาลัยยกสาม นะครับส่วนกัปตันทีมเนี่ยแพ้เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชแพ้ขุนสยาม ไฟเตอร์มวยไทยชนะน็อกโกไลแอดกอรุ่งธนเกียรติยกสาม ขย้ำไม่มีทรงเท่าไหร่ อ่ะโทษทีเมื่อกี้กระตุกเมื่อกี้กระตุก นะครับผมก็ยังดูว่ากัปตันทีมเนี่ยดีกว่านะครับด้วยความใหญ่แต่ว่าต้องคือต้องรู้วิธีชกอ่ะคือชนะแล้วก็ต้องพอ เพราะมวยเจอมวยเก่าเนี่ยบางทีแกเดินเยอะเกินไป มันพลาดนิดเดียวเจอหักเจอหมัดเจออะไรมันมันสุดเสียอาการแพ้เลยนะ ชอบกัปตันทีมคู่สี่ชอบกัปตันทีม ชอบกัปตันทีมสี่คู่ช่วงแรกเน้นๆนะที่ชอบนะ พลายทองคำลุ้นไปปลายตื้อเพลงเอราวัณเนี่ยน่ารอง เดชพระจันทร์ผมดูว่ามวยทรงนี้ไม่แพ้ นะครับแล้วก็กัปตันทีม กัปตันทีมนายกสร้อยเวียงหยอง นะครับ แล้วก็สี่คู่ช่วงหลังมี ดี แม็ก เจ ดี มวยไทยเจอไหมไทยอึ่งอุบล ดี แม็ก ต่อห้าสี่ปอเช่เกียรติทรงฤทธิ์เจอสิงห์ทองน้อย จาติ๊กรอ หกพันสองร้อย นะครับปอเช่ต่อสิบเก้า หนึ่งเอราวัณเจอยอด ธงชัยสิทธิผู้กองสาวนะครับหนึ่งนี่ต่อห้าสามเลยแล้วก็รักรักสุรินทร์เคซ่ายิมเจอเพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทยเพชรนาทีต่อสิบเก้า กระดูกประสบการณ์นี่โอ้โหเพชรนาทีเก่าเกมเลยนะเก่าเก่าเจอกันแต่ว่าเพชรนาทีใหญ่ เพชรนาทีได้ใหญ่คู่เอกช่วงสองนี่ชอบเพชรนาทีอ่ะโอ้โหล่าสุดนี่ชนะรถพ่วงสอนมวยเลย ลักสุรินทร์ก็ชนะเพชรบุรพามาเก่าเหมือนกันแต่เพชรนาทีผมดูใหญ่เพชรนาทีศักดิ์สมพรเนี่ยพิวายโยอ่ะโอ้โหกระดูก ใช่ครับซ้อมพีเคกัปตันทีมซ้อมพีเค หนึ่งเอราวัณหรือหนึ่งแสนวอเสน วอเสนสิรินี่เก่านะชกมานานแล้ว ยอดธงชัยสิทธิผู้กองสาวหรือฟ้าพิชิตสอมนวิชิตนี่ก็ชกมานาน เก๋ากระดูกประสบการณ์ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยแต่หนึ่งเอราวัณหรือหนึ่งแสนวอเสียนคีรีนี่เก่งตัวนี้ใช้ได้ชนะพวกลูฟี่มาก่อนหน้านี้ชกพลังใหม่อ่ะชนะลูฟี่ตองพัทลุง ไม่ธรรมดานะชนะลูฟี่ตองพัทลุงมาไม่ธรรมดานะ นะครับนี่เข่าตื้อโอ้โห หนึ่งเอราวัณนี่ใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงตื้อสะบั้นหันแหลก ช่วงหลังเนี่ยที่ชอบนะคัดเน้นๆเลยนะ ดีแม็กซ้อมเจดีมวยไทยไหมไทยซ้อมกับพี่อึ่งมวยอุบล นะยังชอบดีแม็กหลังๆพี่อึ่งเข้าที่สองบ่อยนะ <laughs> ชอบดีแม็กชอบปอร์เช่เอ้ยชอบยี่ห้อรถเว้ยชอบดีแม็กชอบปอร์เช่ชอบหนึ่งเอราวัณชอบเพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทย ช่วงหลังชอบตามนี้ ที่คัดมานะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบพายทองคำเพลงเอราวัณเดชพระจันทร์ กัปตันทีมดีแม็กปอร์เช่หนึ่ง แล้วก็เพชรนาที ถ้าชอบเน้นๆเนี่ยเดชพระจันทร์บิวเจซีเนี่ยชอบเน้นๆเดชพระจันทร์บิวเจซีเนี่ยชอบเน้นๆเพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทยเนี่ยชอบเน้นๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็หนึ่งเอราวัณชอบเน้นๆนะครับเดชพระจันทร์บิวเจซีหนึ่งเอราวัณ แล้วก็เพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทยนี่คัดเน้นๆของ อ็อด เคโอ มวยมันสนั่นเมืองตามนี้นะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันหกโมงเย็นนะครับ ไปหาข้าวกิน นะครับ อ่ะเจอกันหกโมงเย็นช่อง ทู โฟร์ ยู สวัสดีครับ